แขวงบริคำไซมีประวัติศาสตร์การก่อตัวที่น่าสนใจ โดยมีบทบาทสำคัญเป็นจุดยุทธศาสตร์และเส้นทางเชื่อมต่อมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ยุคโบราณจนถึงปัจจุบัน ข้อมูลที่ท่านให้มาสามารถสรุปและวิเคราะห์ได้ตามหัวข้อหลัก ดังนี้ครับ 1. บทบาททางภูมิศาสตร์ ทำเลทองของการเชื่อมโยง บริคำไซตั้งอยู่กึ่งกลางประเทศลาว เป็นเสมือนสะพานที่เชื่อมภาคเหนือ ภาคกลาง และที่สำคัญที่สุดคือการเป็นประตูสู่เวียดนาม ผ่านเทือกเขาอันนัม ยุคโบราณเป็นเส้นทางธรรมชาติหลักสำหรับการค้าขายระหว่างชนเผ่า ไทยลาว ม้ง ขมุ มอญ เขมร ในลักษณะเส้นทางภูเขา ยุคล้านช้าง เป็นเส้นทางสัญจร เคลื่อนกำลังพล และการค้าสินค้าสำคัญ เกลือ ผ้า ช้าง ระหว่างหลวงพระบางเวียงจันทน์ และเป็นเขตกันชนระหว่างลาวเวียดนาม ยุคอาณานิคม ฝรั่งเศสเล็งเห็นความสำคัญ จึงพัฒนาเส้นทางคมนาคม โดยเฉพาะเส้นทางหมายเลข 8 ซึ่งกลายเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์สำคัญในยุคหลัง สอง การตั้งถิ่นฐานและการปกครอง พื้นที่นี้เป็นถิ่นอาศัยของชนเผ่าหลากหลายมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ โดยมีความเปลี่ยนแปลงทางอำนาจและการบริหารจัดการพื้นที่ตามยุคสมัย ยุคสมัย สถานะทางการปกครอง ผลกระทบ จุดเด่น ก่อนประวัติศาสตร์ ชุมชนพื้นถิ่นดั้งเดิม ไทย ลาว ม้ง ขมุ มอญ เขมร การเกษตร การค้า ผ่านเส้นทางภูเขา ล้านช้าง ค.ศ. 14 อยู่ภายใต้การปกครองของอาณาจักรล้านช้าง เส้นทางผ่านสำคัญ เขตกันชน เวียงจันทน์ สยามยวน ตกอยู่ในเขตอิทธิพลของอาณาจักรเวียงจันทน์ ได้รับผลกระทบจากการขยายอำนาจของสยามและญวน อาณานิคมฝรั่งเศส ถูกจัดเป็นส่วนหนึ่งของแขวงเวียงจันทน์ตอนล่าง มีการพัฒนาเส้นทางยุทธศาสตร์ ถนน การก่อตั้ง ค.ศ. 1983 ยกขึ้นเป็นแขวงอย่างเป็นทางการแยกจากเวียงจันทน์ จัดตั้งขึ้นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารภาคกลางด้านตะวันออก 3 ความสำคัญของการก่อตั้งแขวง ค.ศ. 1983 การก่อตั้งแขวงบริคำไซถือเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ของพื้นที่นี้ เหตุผล เพื่อให้การบริหารจัดการพื้นที่ภาคกลางด้านตะวันออกมีประสิทธิภาพมากขึ้น